เป็นตัวที่คลังจังหวัดรับเรื่องของเราแล้วนะครับ โบสองกับโบสามนะครับ ครับก็ จบนะครับตัวนี้นะครับเรื่องที่สองนะครับ เงินเดือนใหม่นะครับ เขาบอกว่าเป็นเงินเดือนใหม่แล้วก็เป็นบำนาญใหม่ เขาก็บอกดังนี้นะครับ เงินเดือนใหม่นะครับหรือบำนาญ ไม่เกินห้าหมื่นนะครับ ไม่เกินห้าหมื่นบาทได้สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่เกินห้าหมื่นลงมาครับไม่เกินห้าหมื่นลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ห้าหมื่นขึ้นไปแต่ไม่เกินหนึ่งแสน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีใครได้หรอกเนาะ ครับของเราก็จะได้แต่อันแรกนี่แหละนะครับถ้าเกินแสนขึ้นไปก็สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ครับตกเบิกนะครับถ้าเป็นจริงนะจะเป็น <laughs> เพราะว่าเขาก็ไลน์มาให้ผมผมก็เลยมาละมาเล่าให้ท่านฟังต่อนะครับตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมห้าเจ็ดนะครับ ครับ ถ้าได้ก็โอนเข้าบัญชีท่านนะครับ จะได้ตอนไหนยังไม่ทราบนะครับ <laughs> ยังตอนนี้ยังไม่นิ่งนะครับ จะเห็นตอนที่เราไปกดเงินถ้าเงินขึ้นก็แสดงว่าเอาได้แล้วนะครับ ครับก็ต้องเรียนให้ท่านทราบนะครับ ครับทีนี้อันสุดท้ายนะครับที่จะเรียนให้ท่านทราบนะครับ ก็ใบที่ได้ แจกท่านไปแล้วนะครับ สืบเนื่องจากสำนักงานสกสคนะครับในส่วนกลางนะครับ ได้ไปนำเงินสงเคราะห์ไปมอบให้เพื่อนข้าราชการครูอยู่ที่ภาคใต้ที่ถึงแก่ชีวิตนะครับถูกผู้ ก่อการร้ายหรือพวกที่แยกดินแดนเนี่ยยิงเสียชีวิตนะครับ ท่านเลขาธิการนะครับท่านไปมอบไปมอบไปมอบมาท่านก็มีความคิดว่า น่าจะได้มีการจัดตั้งกองทุนขึ้น ในแต่ละจังหวัดเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือครูบุคลากรการศึกษาและผู้สูงอายุของพวกเราเนี่ยได้ทันท่วงทีนะครับก็เลย จัดตั้งนะครับได้ทำ เป็น พระ พฤหัสบดีนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ แล้วก็ทำพิธีพุทธาภิเษกได้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยท่านได้แจ้งให้ทราบดังนี้นะครับว่า เงินที่จำหน่าย พระพฤหัสบดีนะครับเช่น เหรียญละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาทนั้นจะเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดทำอีกหนึ่งร้อยบาทจะให้แต่ละจังหวัดนะครับ เป็นกองทุนนะครับ ถ้าจังหวัดได้หนึ่งร้อยบาท ทางส่วนกลางก็จะเอากองทุนมาอีกหนึ่งร้อยบาท เป็นสองร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ยกตัวอย่าง ถ้าหาได้หนึ่งล้านบาท ทางส่วนกลางก็จะมาให้อีกหนึ่งล้านบาท เป็นสองล้านบาทนะครับ เพื่อที่จะเป็นเงินสงเคราะห์ดูแลพวกเรานะครับ บุคลากรทางการศึกษา และก็ผู้สูงอายุของพวกเรานะครับ เลยจัดตั้งตัวนี้ขึ้นมานะครับ ดังนั้นทางพวกผมเองนะครับ ก็มีความคิดเห็นว่าการจัดตั้งกองทุนขึ้นนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี
พอสดบ่นี่ sod Phraibueng นี่เนาะครับผม
คนดูแลบริหารก็คือพวกเราเนี่ยนะครับพวกที่เป็น
เกษียณหรือยังเสียแล้ว
ผู้สูงอายุต่างๆจะได้เข้าไปเป็นกรรมการนะครับ จัดตั้งกองทุนนี้ขึ้นมา แล้วก็ดูแลถ้าใครเจ็บใครป่วยอะไรก็ดูแลกันนะครับ เป็นเงินอยู่ที่จังหวัดของเรา ไม่ได้ส่งไปที่ส่วนกลาง เพียงแต่ขอความร่วมมือจากพวกเรานะครับ ได้ไป สอบถามกับ สมาชิกในสายของพวกเรานะครับ ว่าท่านใดต้องการอยากจะจองพระพฤหัสบดีนะครับ ไว้บูชา